ไม่ละลานาน้องสุการเราร้องทำนองเพลงโทนโนนในจักโทนปาโทนโทนโยกโยนโยนโยนหัวใจ น้ำก็น้ำสังคมชาวบ้าน คืนลงใจ วันคืนฉลองกับคืนคืนเย็นกันดอกเอ้ยเพื่อ
เพื่อ
มาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นมาต้องเชิญสงกรานต์กับพี่มาได้ เอาเชิญน้องขึ้นพี่มาต้องเชิญสงกรานต์กับพี่มาได้ช่วยกันฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องน้องเพลงโคนโดนในจากคนฟ้าคนโคนโยกโยนยาวโยนโยนใจ ปีที่ไม่ใช่ชวนน้องไป สารนอถอยชีวิตชีวาน้องน้ำไม่น้อยน้ำแล้วก็พลอยลอยทางนาดอกเอ้ยก็พอรักเธอร้องเพลงวันนี้มาเล่นสงกรานต์เอามาที่ข้าต้องการสงกรานต์สงกรานต์กันคู่คู่ไป เอามาที่ข้าต้องการสงกรานต์สงกรานต์กันคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละละน้องสงกรานต์เราร้องน้องเพลงโคนโดนในจากคนจากคนโอนโยนเยาวยวนยวนใจ
เรื่องผู้อยู่เคียงใกล้ฉันสายสวงมันสั่นกับสิ่งที่เสียง แล้วไทยเหนื่อยไหลลงเลียวเราร้อยคนเดียวเกี่ยวผิวที่ลงดอกเอยชักบางและนางฟ้ามาใจเมื่อเย้ายวนใจลงชม ฟ้าฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยชมคนงามคงสบาย นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยชมคนคงสบาย
ฟ้าใหม่ละละละน้องสงกรานต์เราร้องน้องเพลงโคนโนนในจากคนปากคนโดนโยกโยนเยาวยวนยวนใจ รักคู่อยู่เคียงที่ชายหัวใจมันสายยกย้ายซ้ายขวากายคนทันสายฟันลอยมาไปทางไปทางสู่หาวันนี้สวัสดิ์สงกรานต์แสนสนุกแล้วแล้วสนุกทุกที สิเออว่าสิ
สงกรานต์ทุกทีเราจะเที่ยวเรื่อย
ไป เออว่าสงกรานต์ทุกทีเราก็เที่ยวเรื่อยไป ฟ้าใหม่ละละละน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโคนโนนในกันโคนปักคนโคนโยกโยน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 ใจฟ้าใหม่ละละละน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโคนโนนในกันโคนปักคนโคนโยกโยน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 ใจ
อ่ะต่อไปก็เรา
วงกันดีกว่านะครับผม
อ่า
อ่า ใครรำได้ช่วยกันรำเลยครับ
อ่าแถวหน้ารำสวยมาก
ไปยืนส่อง เชอะเชอะ งาม ที่ยืนส่องล่างามใบหน้า งามแสงเดือนมายืนส่องล่างามใบหน้าอยู่วงรำถึงเพียงเพื่อ ทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมายืนส่องล่างามใบหน้ามาอยู่วงรำงามแสงเดือนมายืนส่องล่างามใบหน้ามาอยู่วงรำ ละเล่นเพื่อสนุก ลืมทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย เจ้าเอ๋ยก็อย่าละเลยในการทำหน้าที่ชาวไทยเจ้าเอ๋ยอย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุกลืมทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีแอร์ก็ยังสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เป็นการเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ยชาวไทยเจ้าเอ๋ยเขาอย่าละเลยในการทำหน้าที่ ชาวไทยเจ้าเอ๋ยเขาอย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุก ลืมทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีแอร์ก็เราสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เป็นการเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย เรื่องระบำกันให้สนุก ฟังมาสิมาทำเรื่องระบำกันให้สนุก อยากมาเราต้องงานจริงๆไม่หลับไม่ทิ้งจะเกิดเป็นทุกข์ที่ยามว่างเราจึงรำเล่นต้องเชิญสิ่งเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม ที่จะได้มีระเบียบไม่งามระเบียบจึงจะคงทำมาสิมาเจ้าให้มาฟ้อนรำเมื่อ
ระบำของไทยเราเอ่ยรำมาสิมารำเรื่องระบำกันให้สนุก เอารำมาสิมารำเรื่องระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆเวลาไม่จริงจะเกิดขึ้นคงที่ยามว่างเราจึงรำเล่นต้องเชิญเล่นใครสร้างทุกตามเพียงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เดี๋ยวไรวิระเพียไม่ลาไม่เรียวจึงจะคงคำมาสิมาจอยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย
ใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยกันร้องนะคะ
ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยอยู่ในนภา ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยอยู่ในนภา ทรงกฎสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์ราชายงามสองฟ้าไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามบงคักในดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจหนุ่มสมสมเสียงยั่วยวนใจสมเป็นดอกไม้ขวัญใจ
ใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ดวงจันทร์วันเพ็ญลอย ในนภา ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยอยู่ในนภา ทรงโปรดสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์ ชายงามสมฟ้าไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามวงพักในดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจ
รูปทรงสมส่วนยั่วยวนชาติไทยทรงเป็นขวัญใจขวัญใจชาติเธอ
ค่ะในตอนนี้นะคะเราถึงช่วงสุดท้ายของรำวงของเราแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่งเพลงค่ะทุกคนให้ทุกคนได้รำสวยๆเลยนั่นคือรำวงดาวพระศุกร์
เต้นใหญ่ๆได้ไหมคะตรงนั้นน่ะ ยอมเหรอ ยอมเหรอนะเต้นใหญ่เลยนะอ่ะยอม
ขอบคุณค่ะ เออ
เราเฮฮาทุกเราเป็นสุขสนุกกันนะเย้ายวนวิญญาณ
เรามาดาวมาสุขไปไปสุขสนุกที่เรา
อยู่ตามโลกของความรักทุกคนจะจัดปากไม่ดี
รำวงวันนี้สุขสี
รื่นรมเพลงปะเพลงปะเพลงปะเรามาสุขใจเรื่องใจเรื่องตรงรักชื่นชมเรื่องสุขใจ เราเป็นสุขสนุกกันนะเย้ายวนวิญญาณ
ข้างหลังมีวงข้างหลังมีวง
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ รักชื่นชมเรื่องสุขเอ่ย
ใครสนใจนะคะร่วมวงหลังได้นะเขาเริ่มวงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว้าว เรียกได้ว่าครบครบข้างหลังอย่าเพิ่งวงแตกนะเพราะว่าเพลงต่อไปนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายก่อนสั่งลาจากพวกเรา ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาขอเชิญทุกคนรับชมได้เลยค่ะโชว์สุดท้ายค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาวนครศรีธรรมราช ในใจพี่ตาจะปวดแค่
ไหนนะขอเสียงคนใต้หน่อย
น้องรู้ไหมน้อง
แม่เอ้ย
ได้ไหม ความสุขมันมีเห็นหน้าน้องพี่อยากบอกน้องรู้ไหม มีความสุขอีตาย ได้เห็นหน้าน้อง ความสุขมันมีแห่งสุขนั้นมีนั่งกินตาเบียร์แม่มีมันน้อยจิตถึงน้องซอยไปมันเทรถไป เองน้องเรือ
น้องน้องน้องนาง ชอบน้องจริงเว้ย แค่แล้วพี่ก็รัก มันจะผิดมันจมรักนะเพราะว่ารัก มันไม่ให้กัดด้วย หยอกให้น้องน้อง ในใจพี่น้องจะพวงแค่น้องพี่ได้ น้องสวย ที่มาได้ไม่รู้ รู้ว่า รัก ว่า ตาเดียวแบบนี้ร้อยคิดถึงน้องน้อยคนเทรัก ในใจพี่บ่าวมันจะควงแค่น้องพี่ได้บอกบอกน้องรู้ไหม มีความสุขที่ตา ที่ได้เห็นหน้าน้องได้ ก็รักแต่น้องนะ น้องน่ารัก น้องน่ารักช่วยแรกน้อง น้องน่าน้องน่า ชอบน้องจริงเว้ย น้องไงแล้วพี่ก็รัก ว่าจะพี่จมรักแล้วเพราะว่ารักแล้วว่าหัวใจของพี่ยอมให้น้องน้องรักแน่น้องนะ น้องน้องน่ารัก ช่วยแรกน้องนะ น้องซ่าน้องนา ชอบน้องจริงเว้ย น้องใจแล้วพี่ก็รัก ว่าจะพี่จมรักแล้วเพราะว่ารักแล้วว่าหัวใจของพี่ยอมให้น้อง น้อง ไปกันต่อ
ใครคิดว่าเอลเจ๋งเอาเด้งออกเลย ไปไปสามสิบแล้วขอมือหน่อย
พอสามอายุฟังตาแล้วน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิด น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย แต่ยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังขโมย ยิ้มยังหวานเสียด้วยอาปาป่วยยังมองตาแป๋ว อาโคใครจะเชื่อว่าแม่พี่อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้า ตี โอ้แม่มาข้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย พอสามอายุควันตาแล้วน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดปิดเฮ้ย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 น้องอายุสามสิบสามสิบดูสิยังสวยจริงแต่ยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยอาปากป่วยยังมองตามแป้ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่คุณเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแก้ว และแก้วจนหน้า ดีโอ้แม่มะพร้าวหรือมันมันละน้องเอ๋ยมากมันเอามาตอนสา โอ้แม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย
เออโดนใจไหมโดนใจไหมคะทุกคนอ่า แต่ว่าก่อนที่จะถึงเพลงสุดท้ายจริงๆนะคะ พวกเราเมโลสตาร์นะคะขอกล่าวขอบคุณทุกคนสักครู่นะคะ โหเรียกได้ว่าเมื่อกี้ทุกคนเต้นเต็มที่มากดิฉันดีใจมากๆนะคะ ในท้ายที่สุดนี้ค่ะ ขอโอกาสนี้กล่าวขอบคุณสยามสแควร์ค่ะสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ขอขอบคุณคุณครูค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ร่วมแสดงดนตรี และมาให้กำลังใจในวันนี้ค่ะ รวมถึงจะขาดไปไม่ได้เลยนะคะนั่นคือขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะคะ ขอบคุณนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้เกิดขึ้นและงานนี้จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความรู้สึกดีๆนะคะ หวังว่าความทรงจำนี้ค่ะจะติดตรึงในหัวใจทุกๆคนต่อไปนะคะ ขอขอบคุณที่มาร่วมสร้างบรรยากาศให้เต็มไปด้วยความสนุกค่ะ ความอบอุ่นและรอยยิ้ม หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในโอกาสหน้านะคะ ทุกท่านสามารถติดตามพวกเรานะคะเมโลสราญค่ะ ได้ที่เพจ Facebook นะคะ ดนตรีเที่ยงวัน Midday Concert สองพันยี่สิบห้า หรือทางช่องทาง Instagram นะคะ Midday Concert ค่ะ และเราขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสุดท้ายค่ะ ขอเสียง ชาวสยามหน่อย One two go
เอาวันนี้จะไปเอาเหนือกันนะ จะไปไหว้พระนะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยขอไปอาพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมัน ก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันอ่ะขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิ้มกับต๊อกโตอยู่ในห้องนอนไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันบอกไปไม่ทันใดไม่รู้ว่าเสียงอะไรอ่ะตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจะกินคือจิ้งจกตัวโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโตจะกินก็คือจิ้งจกเฮ้ยโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักจิ้มกับต๊อกโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอ่ะตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจะกินคือจิ้งจกตัวตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่มึงรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจะกินคือจิ้งจกตัวตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่มึงรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยเอาไปจนถึงเช้าเลย เกิดมาก็ยังไม่เคยมีจบตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ขำให้ไปขึ้นได้ได้ไปไหว้พระได้รู้คำหนึ่งด้วยนะรู้มาตั้งสองคำนึกนึกไปแล้วมันก็ขำไอ้ที่ว่าสองคำคือจะกินโตโตเฮ้ยจะกินคือจิ้งจกตัวโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโตตุ๊กโตก็คือจิ้งจกเฮ้ยโตโตก็คือตุ๊กแกเฮ้ย คือตุ๊กแกคือตุ๊กโตจะกินคือจิ้งจกตัวโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโตตะกินคือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
ขอเสียงกับเมโลสลานด้วยนะฮะโอ้มันมากๆเลยนะฮะขอบคุณน้องๆด้วยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้กับน้องๆเมโลสลานเซลฟี่กับแฟนๆข้างล่างหนึ่งเซลฟี่กันเซลฟี่กันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันมาฮะมาฮะมาฮะถ่ายรูปกันโอ้
ทุกคนนะคะ มาถ่ายรูปกันนะคะ
โอ้
อ่า
อ่ พอจักกิ้งฮะพอจักกิ้งพอต้องโตอ่ะต้องโตของเรามาพอหนุ่มต้องโตต้องหนุ่มโตฮะ
ขยับเข้ามาได้เลยนะคะ
<laughs> ลืมไมค์ก่อน <laughs> ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันฮะเมโลซานน่ารักมากเลย ชาวสยามเดี๋ยวเขาถ่ายรูปเซลฟี่กันนิดนึงโอ้โห
ใครอยู่ข้างหลังขย่งเท้านะคะ จะได้เห็นตัวเองในกล้องนะคะ
อ่านะแถวหน้านั่งนิดนึงแถวหน้านิดนึงอ่ะย่อหน่อยย่อหน่อยเตี่ยลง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 สลับเตี่ยลงสายเอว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 สลับสายเอวเอ้
เอานะคะ เรา โอ้ นี่แหละ
วู้ เมโลสลา เย้
มีทั้งรูปมีทั้งคลิปเลยนะคะ ยิ้มให้กล้องค่ะ ยิ้มให้กล้อง เออ
สุดยอดมากเลยน่ารักมากฮะ
อ่ะกล้องใหญ่นะคะ กล้องใหญ่นะคะเรียบร้อยแล้วโอเค
เรียบร้อยแล้วเก็บเรียบร้อย ขอบคุณน้องเมโลสลามากฮะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหมันมาก
สุดๆสนุกมาก
ทำไมไม่ออกมาเต้นกับเขาล่ะ
โอ้โห คือเมื่อกี้แอบเต้นอยู่หลังเวทีนะคะ อยากจะ เดินขึ้นมา
เราก็เป็นเพื่อนๆกับ
ใช่
เมโลสลานโอ
ใช่ เพราะว่าพวกเรามาจากจุฬาเหมือนกัน
้
โอ้
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
และนี่นะคะคือการแสดงจากเมโลสลานค่ะ
น่ารักมาก อ่ะเมื่อสักครู่นี้ใครที่บอกว่าแดนกับเมโลซานแล้วยังไม่จุใจหรือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารำ